อีทึกนะมีก้อนหินแล้วก็มีกงอีทึกนะมองแว่น่ะนั่นละ มองมองนั่นเป็นน้ามองหมุนตี ต่อมาก็เป็นน้าพญแสงต่อมาก็เป็นน้าพญหลอดนั่นน่ะเถียงน้าที่มี
ยับมาทั้งน้าพอยีซ้ายพี่ละว่าติ
บ่ไฟจะพี่แต่มันออกพี่
ว่าได้ยับมาพี่แม่นบอก
เอออย่าประมาณทั้งไตแต่มันออกสิไหมทางมันแวลงไปด้านนอก
จำบ่ได้ปานใดดอกมันโดนแล้วบ่ได้บ่ได้ไปทางนั้นโดนแล้ว
อืม
โอ้โดนแล้วแม่
เจ้าขึ้นมาเจ้าขึ้นมาหลังฝ่ายมาที่เรามันมาแวน้ำมองน้าพญ มองปลาอยู่ขาเนี่ยมันจะมีทางเรียกไปที่แล้วก็มาอีก แล้วก็ที่มีโค้งโค้งไปแล้วก็ที่ไปบัดนี้ก็ไปที่ไปโค้งขามบวก มันก็ที่เป็น โกงอีทึกมีก้อนหินแล้วก็มีโกงอีทึกหมองมีหมองแวลงนั่นแหละ แล้วมันก็มีเถียงนาหลังหนึ่งสองหลังอยู่นะอยู่นั่นแหละ นานาเพื่อนก็ไปลงไปนั่นแล้ววันนี้ก็ห้วย นายายวีอะที่เป็นปลาทูบอ่ะ ตรงข้ามกันน่ะ วีเนี่ย วี
เออ เวลาสอดอยู่ตรงข้ามสอดมาฟังเปีย
เออ
มาเปีย
นั่นละตรงข้ามกันกับน้ายายวีนั่นรถอ่ะ
โอ้ค่ะ
เออนั่นละแล้วแล้วก็แล้วก็เหยียบอันนั้นเหยียบอันนั้นอยู่ฝ่ายลูกนั่นละฝ่ายยายวีกับพ่อใหญ่หลอดน้ำกันนั่นละ
เปีย
ป้าทูบนั่นละ
โอ้เปีย
ฝ่ายหงฮกกันน่ะถ้าเจ้าไปซ่อนห้อมนี่เจ้ากะดิ ก็เห็นอยู่ดอกฝ่ายลูกเนี่ย
เอ้ยบ่มีคนไปสอนแมงดาติ ไอ้แพทไหม สอนอันเมียงอ่ะ
บ่เห็น
เต้าอ่ะ
เนาะแม่นบ่
โอ้ตายอยู่นั่นแล้วว่าที่
อืม
โดนแล้วที่เนี่ยนะตาม
โดนแล้ว สองสามปีแล้ว
บ่โดนสองสามปีอ่ะ
ประมาณนี้แหละ
แต่ยินข่าวแต่โดนเติบเลยว่า
เออนั่นแหละกับประมาณสามปี
หาปลาละตาย
นี่แหละ ไปมืนขี้โตมแล้วไปเหยียบ ปักไปนอนล้มทับ มือกำสวิตอ่ะล้มทับ มันก็ตื้อ ตลอดเวลาเนาะลมคนลมมือล้มทับเนาะ ขาเจ้าของก็ไปจุ่มน้ำพร้อมกับอันหัวนั่นก็จี้กันเออ
อีแห้ง
หัวจี้ก็
หัวจี้อะ
หัวจี้ก็ อยู่รถน้ำทั้งสองแล้วก็สวิตกับมือกับล้มทับเตี้ยจังที่เนาะ
ลอยเอาออกบ่ได้แล้วบัดนี้
มันก็ดิ้นมาไล่เนาะมันก็